ชุมชนคูน้ำคันดินล้อมรอบทั้งหมดพื้นที่อยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง ไร่ สองงาน สี่สิบสอง ตารางวา มีคูลูกศรที่เป็นลักษณะของคูน้ำเป็นการขุดคูลงไปใต้ชั้นพื้นสิบลังกาอินเดียค่ะ เป็นมูลค่าค่ะเป็นมูลค่าที่สำคัญ มีสิงห์สิงห์เนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่เป็นตัวแทนของปราสาท โบราณวัตถุทั้งหมดที่อยู่ในนี้เป็นวัตถุโบราณที่เราพบเจอที่เมืองศรีมโหสถแห่งนี้นะคะ มีทั้งเชิงเทียนเหรียญเหรียญโบราณ ในสมัยทวารวดีเหรียญเงินบ้างเป็นเหรียญดินเผาบ้างเป็นเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็มี ตลาด ที่ โบราณสถานภูเขาทอง
มาหลายคนหลายท่าน ก็ แล้ว ฟังประวัติใช่ไหม อิมินาอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โลทธรรมันติแปลว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วก็ต้องมีดับไปเป็นธรรมดา เพราะนั้นเราใช่ไหมพระอัญญาโกณฑัญญาพราหมณ์เนี่ยเป็นหัวหน้าไปทางกรมหลวงชนบทส่วนกลาง
จะ ย้ายไปฝั่งโน้นกันนะคะ
มาที่นี่แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกสักครู่หนึ่งนะคะ มี คุณแม่ สวยค่ะ
เราก็เดี๋ยวฟังอาจารย์บรรยาย แท่งศิวลึงที่สูงที่สุดในประเทศไทยและเก่าแก่ที่สุดนะครับ
แท่งศิวลึงแท่งนี้เป็นแท่งที่สลักในหินทรายสีขาวนะครับ ด้านบนเป็นรูปมุมมนนะครับเกิดนะครับของสรรพสิ่ง คิดถึงตอนที่พระศิวะเข้าบวชแล้วพระแม่ปารวตีคิดถึงบอกว่าจะประทานอะไรให้ที่นี่เกิดจากการสร้างโดยฝีมือมนุษย์เพื่ออุทิศถวายกับพระศิวะ นะครับ จะสังเกตว่าแท่งโน้นจะอยู่บนฐานมุมมนวงกลม นะครับแต่แตกต่างจากฐานสี่เหลี่ยม ให้ให้
ไปตองไม่เข้าแล้วแม่ไม่เข้าแล้วไป
พ่อทวารวดีนะครับเป็นพระพุทธรูปที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ฮัลโหลครับครับผมเดี๋ยวเราเข้าเข้ามาสู่ประตูขอบสระแก้วนะครับสระแก้วเป็นชื่อตั้งใหม่นะครับแต่ก่อนก็ไม่รู้ว่าชื่อสระนี้เป็นอะไรเพราะไม่มีการจารึกมีการบันทึกไว้นะครับ ในประวัติศาสตร์แต่ว่าภาพภาษาอังกฤษก็ให้ชื่อว่า สระแก้วครับแล้วก็เข้าใจใหม่ว่าเป็นสระแก้วนะครับ สัญลักษณ์รูปสัตว์ต่างๆก็จะมีช้าง พระลักษมีพระชายาของพระวิษณุนารายณ์ นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็นสิงโตนะครับเป็นศิลปะ อื่นนะครับเป็นเป็นการสาธยายตราหรือตราเพื่อเกิดความเป็นมงคลหรือเกิดความศักดิ์สิทธิ์หรือเกิดความเป็น สิ่งที่เรียกว่าไม่มีผนังหรือว่าไม่มีที่กั้นนะครับระมัดระวังนะครับเดี๋ยวเวียนหัวนะครับ หมูป่าซึ่งเป็นหนึ่งปางในวราหอวตารของพระวิษณุนารายณ์ ใช้นะครับได้ใช้ในการสงสนามการเทวาเทวาภิเษกหรือว่าในการเอาไปนำปรุงยาเพราะว่าเราขุดพบฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นครับดังนั้นนะครับฝั่งภาคนู้นจะมี คน มาก ชำระในพระราชในพิธีราชาภิเษกหรือเทวาภิเษก ก็จะมีตัวเหมือนมนุษย์หรือเรานักโบราณคดีบอกว่าเป็นรูปกินรีเป็นสัตว์ คนในภาพนี้เป็นภาพเล่าเรื่องภาพเดียวที่อยู่ที่เขาทอง
มันสมัยยุคนี้ก็ยุคนั้นคือยุคธราวดี ยุคยุคธราวดีก็
ถ้าเป็นสมัยก่อนไถที่ปรับที่แล้วเนี่ยค่ะเข้าสวนเนี่ยก็ โอเค
ได้
จะถือเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีอภิญญาในเรื่องของการรักษา บางองค์ก็จะถือดอกบัวบางองค์ก็ถือลูกแก้วนะครับเป็นปางพระพุทธรูปปางนั่งขัดสมาธิ นะครับเราก็เลยขุดพบพระพุทธรูปในปางพระพุทธเจ้าแพทย์หรือว่าพระโพธิสัตว์คุรุประภาไพฑูรย์เปล่งรัศมีที่นี่นะครับแล้วก็ถือว่าที่นี่เป็น ชาวบ้านมาตักเพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้สำหรับกษัตริย์หรือหมู่พราหมณ์หรือสำหรับการปรุงยาเท่านั้นเป็นรอยพุทธบาทจริงนะครับคือริมแม่น้ำนำมาทานทีรอยบูชาพุทธบาทที่สมณโคดม
อ๋อทททนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายกนะคะซึ่งดูแลด้วยกันสามจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีและก็สระแก้วนะคะได้จัดกิจกรรมนี้เพื่อกระตุ้นนะคะนักท่องเที่ยวในช่วงของเข้าพรรษานะคะในสามวันหยุดยาวนี้ของเรา เเราก็อยากจะทำกิจกรรมที่ให้นักท่องเที่ยวต้นแบบนะคะอันนี้คือเรียกนักท่องเที่ยวต้นแบบนะคะเพราะเรามีการลงทะเบียนผ่าน Facebook สมัครมานะคะให้มา นั่งนั่งชมอารยธรรม ทวารวดียุคพันปีนะคะในเส้นทางของอำเภอศรีมโหสถนะคะให้มารับทราบประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็มาชิมอาหารถิ่นนะคะซึ่งวันนี้เรามีชุมชนที่โคกเมืองเนี่ยได้เตรียมอาหารถิ่นไว้รองรับนักท่องเที่ยวต้นแบบด้วยเพื่อให้จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปบอกต่อนะคะให้กับ นักท่องเที่ยวทั่วไปว่ากิจกรรมดีๆที่นี้ที่ทททจัดขึ้นเนี้ยสามารถต่อยอดไปถึงชุมชนได้นะคะก็อีกหน่อยทางชุมชนอาจจะมีการขายแพ็กเกจนะคะรวมกับให้ชิมอาหารถิ่นนะคะก็อยากให้เกิดรายได้เข้าสู่ชุมชนนะคะค่ะ
ครับ ประเมินกิจกรรมแล้วเป็นยังไงบ้างครับผอครับ
ประเมินแล้วนะคะก็มีเสียงตอบรับดีนะคะก็คือจริงๆแล้วมีแต่คนบอกว่าทำไมน้อยจังประมาณว่าแต่ว่าด้วยเราตอนแรกเราจำกัดด้วยรถนะคะเราใช้รถของที่ตำบลโคกปีบแล้วก็ที่ตำบลของในศรีมโหสถเองเนี่ยมีรถสองคันนะคะเราก็เลยคิดนำร่องนำร่องก่อนนะคะโดยใช้รถสองคันนี้แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากท่านนายอำเภอนะคะแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะคะในการช่วยกันในการจัดทริปนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ผลตอบรับเนี่ย ดีค่ะเพราะว่ามีนักเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจากกรุงเทพนะคะจากชลบุรีสระบุรีนะคะฉะเชิงเทราก็มานะคะพากันมาแต่งไทยมามาชมความงามแล้วก็ได้รับความรู้กลับไปค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
นี่ผมอยู่กับ เจ้าของสวนเนาะพี่เนาะ
ครับผมนฤชาชาวดีครับ
คุณ ครับ
เป็นเจ้าของสวนส้มโอนฤชาครับ
ครับผมอายุเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
อ๋อตอนนี้อายุห้าสิบหกปีครับ
อืมครับทำทำ
นะฮะก็
ทำเนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยพี่
อ๋อเนื้อที่ของเรามีทั้งหมดประมาณห้าไร่ครับ
ปลูกส้มโออย่างเดียวเนาะ
อ่าปลูกส้มโออย่างเดียวครับตอนนี้มีส้มโอ ทองดีทับทิมสยามเขาใหญ่แล้วก็ขาวน้ำผึ้งครับ
ส่งออก
อ่าส่งออกครับเพราะพอดีมีลงของประเทศจีนนะฮะเขาสนใจเข้ามาดูสวนส้มโอของเราประจำก็เราเขาก็มาดูเสร็จแล้วก็ตีราคาแล้วก็ทำส่งออกประเทศจีนครับ
อืม รายได้เป็นยังไงบ้างพี่
รายได้ดีครับเพราะว่าอ่าในแต่ละปีเนี่ยแต่ละปีเราจะถ้าทำลูกดกก็สามารถได้ถึงปีเอยปีละเก้าแสนนะฮะ แต่ปีหนึ่งเราทำสามารถทำได้สองรุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งก็เก้าแสนอีกรุ่นหนึ่งก็ประมาณห้าแสนครับ ได้ครับปีหนึ่งก็ได้ประมาณล้านกว่า
ทำ ทำมานานยังพี่เนี่ย
เอ่อตอนเราทำตั้งแต่รุ่นบุกเบิกตั้งแต่คุณพ่อทำทำเป็นส่งออกนะฮะเราพัฒนาเพื่อเพื่อปรับปรุงส้มโอของเราเพื่อให้มีคุณภาพแล้วก็ส่งออกได้ครับ
อืม ครับผมรวมแล้วประมาณกี่ปีแล้วพี่
อะไรนะครับ
กี่ปีมาแล้วพี่
อ๋อประมาณที่นี่ตั้งแต่รุ่นพ่อก็ประมาณเอ่อหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วครับ
อืมของพี่รุ่นสองเนาะ
ของผมรุ่นสองครับผมทำมาประมาณยี่สิบสามสิบปีแล้วครับ
อืม ครับในเรื่องการ เอ่อท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเป็นครั้งแรกไหมครับที่ร่วมกับชุมชนเนี่ย
อ๋อท่องท่องเที่ยวนะฮะถ้าถ้าในในส่วนของเราเนี่ยเราได้รับความไว้วางใจจากอ่าชมรมส้มโอแปลงใหญ่นะครับก็มีการจัดงานแถลงข่าวสวนส้มโอเป็นประจำนะครับที่นี่แล้วก็มีการปั่นจักรยานชิมสวนชิมส้มโอแล้วก็มีการท่องเที่ยว เชิงเกษตรนะฮะเพราะว่าที่นี่จะให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ครับผมครับ ความพร้อมของ การ ด้านการท่องเที่ยวที่นี่ก็เป็นยังไง
อ๋อเรามีความพร้อมมากครับเพราะว่าการท่องเที่ยวของเรามีทั้งเชิงเกษตรกรรมแล้วก็มีโบราณคดีมีฝายน้ำโบราณมีสระแก้วสระขวัญมีวัดต้นโพมีสระมรกตนะครับเราก็สามารถที่วนเวียนที่ไม่ไม่ไกลกันมากเราสามารถที่จะเดินทางมาแล้วก็มาชมสวนส้มโอได้ครับ
ครับผมครับ อ่าขอชื่ออีกรอบนะคุณพี่ อ่าอะไรนะพี่นะ
อะไรนะครับ
คุณพี่
ผมนฤชาครับนฤชาชาวดีครับ
ครับเจ้าของสวนชื่อสวนอะไรนะพี่นะ
สวนส้มโอ
ได้ ลุงทราบข่าวไอ เขาจัด ท่องเที่ยวในวันหยุดยาวต่อเนื่องยังไงครับผม
รู้จากโทรศัพท์ครับ
อืม
อ่านทางอ่านทางไลน์ทางโทรศัพท์
อืมก็มากันกี่คนครับคุณลุงครับ
มากันสองคน
ครับ
มากับแฟน พอด
อืม
ี ได้ได้ชิมส้มโอเขาแล้วรสชาติ อร่อยดีก็เลยอยากจะมาดูต้นดูดูงานเขาด้วย
อืม
ครับ
วันวันนี้มามาเที่ยวจุดไหนยังไงบ้างครับคุณลุงครับ
อ๋อก็แวะเที่ยวตามมรกตและเที่ยวคูเมืองมาเรื่อย
อืม มาสองคนกับแม่บ้าน
ๆครับ
ครับ มามาแล้วเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ก็ดีตลอดครับร่มรื่นแล้วก็สะอาดนะครับดูแลดีเนาะ ก็ดูแลคูคูเมืองอ่ะ
อืม
ก็สะอาดดี
มาที่นี่บ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยไม่บ่อย
อืม
ปีนึงจะมาวัดสามมรกตสักครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ในสวนยังไม่เคยเข้ามาเลย
อ่า
แต่
อันนี้คุณลุงอะไรครับชื่อคุณลุง
ชื่อเล็กครับ
ชื่อชื่อจริงอะครับ
ครับชื่อจริงครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุหกสิบสี่ครับ
อ่ามามาพร้อมอ่าแฟนคุณคุณ
แฟนหกสิบสอง
คุณคุณพี่อะไรนะ อ่า อยู่อยู่อำเภอเมืองเนาะ
อำเภอเมืองครับอยู่ในตลาดปราจีนนะครับ
ครับผมครับอยากจะให้มีการจัดแบบนี้ยังไงบ้างไหม
อยากจะให้จัด ตามตามเทศกาลผลไม้นะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
มาจากนาดีค่ะ
นาดีปะ
อำเภอนาดี
อืมอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุแปดสิบหก
แปดสิบหก อืม
แปด
มา
แปดสิบเจ็ด
มามามาเที่ยวมาเที่ยวไอ้ที่นี่บ่อยไหม
ฮะ
มาเที่ยวที่นี่บ่อยไหม
ไม่บ่อย
เออพูดโคราชแล้วเนี่ย
พูดภาษาบ้านฉัน
บ้านฉันพูดแบบนี้เนาะ
เอาพูดอย่างนี้แหละ
เอ้าเราไม่พูดเหมือนกันเลย
อ้าว
คนบ้านเดียวกันแล้วแบบนี้
มาจากโคราชบ้านเองนี่
เออเป็นเป็นไงมามาเที่ยวแล้วไหว้ต้นโพเคยมาก่อนไหม
เคยมาไหมยายบอกเขาสิ ยังสงสัยอยู่ว่าอาจารย์เคยพามาไหม
อืม
อืม
ครับ
แต่ไปที่อินเดียนะไป
โอ้ยายเคยไปอินเดียมาแล้ว
ไป ขึ้นเขาเพชรกูฏไหวอยู่นั่นนี่นะ
เออครับ
โอ้เก่งจังเลย
เออครับครับมามา
เขา ถ้าเขาเขาไม่เดินขึ้นเขาจะเอาแปดร้อยเขาจะหามขึ้น
อืมอืม
ท่านนี้ยายไม่
แล้วเรามามาเที่ยวต้นโพวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ รู้สึกภูมิใจค่ะ
ครับผมคุณยายอะไรครับเนี่ย
คุณยายสมจิตวุฒิกมลชัย
อ๋อแปดสิบเท่าไหร่นะ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดชาวนาดีเนาะมากับคุณยายอะไรเนี่ย
ยายช่วย
ยายช่วยอายุเท่าไหร่ยายช่วย
แปดสิบหก
ยายช่วยมา เคยมาไหว้ต้นโพก่อนไหมยายช่วย
เคยมาสวดมนต์มา ในนามของผู้ถือศีลอยากมา
อื
เคยมา
ม
นานแล้วเนาะ
ครับครับ
สามปีแล้วเนาะ
ความความรู้สึกได้มาเที่ยววันหยุดยาวนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณยายครับ
โอ้ย
ยายก็ดีใจแหละคิดว่าจะไม่ได้มาอีกแล้วเคยมาหนหนึ่งแล้ว
อืม ครับ
พอได้มาอีกโอ้ยายยายจะได้มาสถานที่เก่า
อืม อืมอืม
อยากมาอยู่
เดี๋ยวจะพาไปกินอาหารอร่อยๆใต้ต้นส้มโอด้วย
อืมอืม อ่าคุณคุณยายอยู่บ้านอะไรเนาะ หมู่บ้านยายอ่ะ
หมู่บ้านบุกกล้วยอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีหมู่ที่สามบ้านหมู่กล้วยค่ะอำเภอตะพานหินตำบลตะพานหิน
เออ เออ เอ้ยพูดพูดคล้ายๆกันไหม ไม่เหมือน คล้ายๆกันนะ
ยายคล้ายๆกันนั่นแหละ
<laughs>
แต่ยายพูดไปทาง
เออ